สวัสดีครับ ทองประเสริฐฟาร์มนะครับ วันนี้ก็ มาทำคลิปนะครับ แบ่งปันมุมมองนะครับ หัวข้อที่ที่จะทำนะครับ ก็ การแบ่งปันนะครับ ไก่เล็ก กับไก่หนุ่มแตกต่างกันยังไงนะครับ ในมุมมองของผมนะครับ ที่ ได้ลงมือทำเองก่อนนะครับ ก็เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ ก็ เป็นสาระเป็นข้อมูลเพื่อเป็นทางเลือกนะครับของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่ชื่นชอบ เพาะพันธุ์ไก่นะครับว่า มีมุมมองแบบไหนนะครับ การเพาะพันธุ์ไก่เล็ก แบ่งปันกับไก่หนุ่มแบ่งปันนะครับ ในมุมมองของผมนะครับ ถ้าเราจะทำไก่เล็กนะครับ ก็ อย่างแรกนะครับ ก็เลือกสายที่เราชอบก่อนนะครับ แล้วก็ แล้วเราก็ ถ้าในความคิดผมนะครับ ถ้าเป็นไก่เล็กนะครับ ก็อาจจะต้อง นำสายที่มีชื่อเสียงนะครับ หรือเป็นสายที่ ตลาดมีความต้องการนะครับ มาเพาะพันธุ์นะครับ ถ้าท่านทำไก่เล็กนะครับ มาเพาะพันธุ์นะครับ คือไก่เล็กเนี่ย ไม่ว่าจะพ่อไหนแม่ไหนนะครับ ก็ถือว่าวัดดวงหมดนะครับ ถือว่าวัดดวงหมดนะครับ ไม่ว่า พ่อไก่จะตัวละกี่ล้านกี่แสนนะครับ แม่ไก่จะตัวกี่แสนกี่ล้านนะครับ ก็ถือว่าวัดดวงหมดนะครับ ทุกซุ้มทุกฟาร์มที่ทำกันนะครับ ถ้าเป็นไก่เล็กนะครับ เขาก็รับประกันแค่ความชัดเจนนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่จะรับประกันในตัวลูกไก่ได้ก็คือสายพันธุ์ที่ท่านนำเข้ามาพัฒนานะครับ ท่านเลือกสายที่ท่านชอบก่อนนะครับทำไมต้องเลือกสายดัง เพราะว่าการเพาะพันธุ์ลูกไก่ที่แบ่งปันเรา มันเป็นการวัดดวงนะครับ สิ่งหนึ่งที่ลูกค้าจะเชื่อมั่นได้ก็คือสายพันธุ์และความชัดเจนที่ท่านนะครับนำเข้ามาพัฒนานะครับ ตามจินตนาการของท่านที่คิดว่าดีนะครับ ที่คิดว่าเหมาะสมนะครับ แล้วเราก็นำมาเพาะพันธุ์นะครับ แบ่งปันกับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ก็เชื่อว่า ถ้าเป็นสายดังนะครับ ย่อมมีโอกาสนะครับ ในการขายนะครับ ได้ดีกว่านะครับ ถ้าเป็นสายบ้านๆอาจจะเป็นไก่เก่งแต่เป็นสายบ้านๆไม่มีใครรู้จักนะครับ แล้วเราทำการตลาดบนโลกออนไลน์นะครับ คือเดี๋ยวนี้การตลาดเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย ถ้าเราจะแบ่งปันไก่พวกนี้เนี่ยก็ต้องไปตามสนามนะครับ ก็ไปดูไก่ตัวไหนเข้าตาแล้วเราก็นำเข้ามาพัฒนา เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่นะครับ โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ทุกอย่างนะครับ บนโลกใบนี้นะครับ การค้าขายนะครับ เกิดจากออนไลน์ทั้งนั้นนะครับ ผมถึงบอกว่าถ้าเราจะแบ่งปัน ลูกไก่นะครับ ต้องนำไก่ที่ มีความดังนะครับ ความต้องการของตลาดนะครับ เข้ามาพัฒนานะครับ แล้วเราถึงจะแบ่งปันได้นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ว่าทำไมทำไก่เล็กนะครับ ถึงต้องใช้สายดังนะครับ นี่ในความคิดของผมนะครับ ส่วนท่านจะมาทำด้วยวิธีการ line breed crossbreed outbreed นะครับ หรือ line breed ก็แล้วแต่จินตนาการของท่านนะครับ แต่เชื่อว่าถ้าเป็นสายดังนะครับ ก็จะมีโอกาส สามารถ แบ่งปันได้มากกว่าสายที่ไม่มีคนรู้จักนะครับ อันนี้ในมุมมองของผมนะครับ ถูกผิดก็แล้วแต่พี่น้องพิจารณาดูนะครับ ว่าสามารถเป็นประโยชน์ได้หรือเปล่านะครับ ส่วนถ้าเป็นไก่หนุ่มนะครับ สายดังนะครับ ก็จะมีโอกาสมากกว่าเล็กน้อยนะครับ เพราะทุกอย่างนะครับ ยิ่งถ้าเป็นไก่หนุ่มคัดผ่านนะครับ มันพิสูจน์ด้วยฝีมือนะครับ รูปร่างหน้าตาโครงสร้าง ภาพลักษณ์ภายนอกนะครับ สีสันหน้าตานะครับ สีขนนะครับ ก็ต้องดูว่าถูกตาต้องใจตลาดหรือเปล่า ถูกตาต้องใจลูกค้าที่ต้องการซื้อหรือเปล่านะครับ ถ้าต้องการซื้อนะครับ ถ้าเป็นสายที่ดังนะครับ ก็จะขายยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่นะครับ แต่ถ้าสายไม่ดังแต่มีความสามารถที่ดีนะครับ มีฝีมือที่ดี แล้วท่านสามารถมีคลิปนะครับ ที่ทำให้เขาเชื่อมั่นได้ว่ามันดี ผมว่าไก่หนุ่มเนี่ยก็จะแบ่งปันได้นะครับ ก็ในมุมมองของผมนะครับ ถ้าเป็นไก่เล็กนะครับ ก็เชื่อว่าถ้ามีเป็นสายที่ดังตลาดต้องการ ก็จะคิดว่าน่าจะทำแบ่งปันได้ง่ายกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นไก่หนุ่มนะครับ ก็วัดกันที่ฝีมือเป็นหลักนะครับ ส่วนสายก็เป็นองค์ประกอบที่ทำให้การค้าขายหรือการแบ่งปันง่ายขึ้นนะครับ เป็น เป็นข้อมูลในการตัดสินใจมากขึ้นสำหรับผู้ที่จะแบ่งปันไปนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็พูดเป็นหลักคร่าวๆนะครับว่าการแบ่งปันไก่เล็กนะครับ กับไก่หนุ่มนะครับ แตกต่างกันยังไงครับ อันนี้ก็เป็นหัวข้อที่แบบกว้างๆนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมก็จะมาลงรายละเอียดนะครับ ส่วนในส่วนของทองประเสริฐฟาร์มนะครับ ผมก็มีฟาร์มที่บ้านบึงนะครับ ก็เพาะพันธุ์ไก่ที่จะส่งพี่เพชรนะครับ เหมือนเป็นสาขาแล้วก็แบ่งปันพัฒนาเพื่อส่งไปที่คมเพชรสุรินทร์ฟาร์มนะครับ ส่วนไก่หนุ่มนะครับ ก็คิดว่าเร็วๆนี้นะครับ ก็ส่วนตัวเองก็เก็บสายไว้เพื่อที่จะปล่อยเพื่อโตแล้วก็แบ่งปันไก่หนุ่มไก่สาวสิ้นปีนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีให้เพื่อนนะครับ ช่วยทำอยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญนะครับ จังหวัดอ่างทองนะครับ ก็เร็วๆนี้ถ้าได้ไปทำนะครับ หรือได้เอาพ่อไก่แม่ไก่ไปพัฒนานะครับ ก็จะทำคลิปมาให้ชมนะครับ ก็ในมุมมองของผมนะครับทำไมถึงวันหนึ่งแบ่งปันไก่เล็กอยู่นะครับ แล้วก็ถึงต้องมาอยากทำไก่หนุ่มนะครับ ในมุมมองของผมผมก็มองว่าไก่เล็กเนี่ยมันเป็นการพัฒนาตามสายพันธุ์ที่เราต้องการ เป็นสายที่ตลาดต้องการ แล้วเรานำเข้ามาพัฒนาตามจินตนาการของเรานะครับ ส่วนไก่หนุ่มเนี่ยมันเป็นการวัดฝีมือเรานะครับ ว่าสิ่งที่เราคิดแล้วเราทำเนี่ยมันโอเคไหมนะครับ เราลงมือทำนะครับ ต้องยอมรับความจริงนะครับ ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยออกมาใช้งานได้จริงไหม ถ้าเรามีไก่หนุ่มที่เราสามารถคัดได้เอง เราจะได้รู้ว่าจินตนาการและแนวทางที่เราทำเนี่ยมันไปได้ไหมนะครับ ก็ มันเป็นการลงมือทำแล้วเราก็ รอผลลัพธ์ที่เราอยากรู้นะครับ ก็ต้องต้องพิสูจน์นะครับว่าใช้งานได้จริงไหม ถ้าใช้งานไม่ได้จริง เราก็ต้องปรับเปลี่ยนกระบวนความความคิดนะครับ หรือวิธีการต่างๆทำให้มันดีขึ้นนะครับ ทุกๆอย่างนะครับ สิ่งที่ ทุกคนทำนะครับ ผมว่ามันดีหมดแล้วครับ แต่ผลลัพธ์เนี่ยก็ต้องมาวัดผลกันนะครับ ผมเชื่อว่า ไม่มีใครอยากพัฒนาแล้วไม่ได้ดีหรอกครับ ทุกคนคิดว่าสิ่งที่ตัวเองพัฒนามันย่อมออกมาดีนะครับ ย่อมออกมาดี แต่ถ้าดีแน่นอนก็ต้องรอผลลัพธ์นะครับ ก็ผมเองก็อยากจะวัดฝีมือตัวเองเหมือนกันว่า ถ้าวันหนึ่งแล้วมีไก่หนุ่มเนี่ย มันคัดผ่านไหม มันพอที่จะเอาไปใช้งานได้จริงไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางที่ผมเริ่มลงมือทำนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับ ย้ำนะครับ คลิปที่ผมทำนะครับ เป็นคลิปเพื่อที่จะแบ่งปันความรู้นะครับ แล้วก็มุมมองนะครับ เป็นแนวทางในการพัฒนานะครับ สู่เกษตรกรทุกท่านนะครับ ที่จะมีแนวทางในการพัฒนาการเพาะไก่นะครับ เป็นสาระเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ตัวผมเองลงมือทำนะครับ ย้ำนะครับ ผมเป็นมือใหม่นะครับ แล้วผมได้ลงมือทำปัญหาที่ผมเจอ ผมก็มาเล่ากันฟังนะครับ ท่านใดที่รู้แล้วนะครับ ก็ปล่อยผ่านนะครับ ท่านใดที่มือใหม่เหมือนกันก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ทองประเสริฐฟาร์มนะครับ ทาง Facebook นะครับ แล้วก็ YouTube ก็สามช่องเหมือนเดิมนะครับ ทองประเสริฐฟาร์มนะครับ ทองประเสริฐไก่เชียงพัฒนา ทองประเสริฐฟาร์ม ดำจอกอพัฒนานะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สาม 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 สี่ ครับ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สาม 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 สี่ ครับ วันนี้ลาไปครับ สวัสดีครับ